เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามนาที วันที่ สามสิบ พ.ค. สองห้าหกห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์สยามพัสตราภูษาสง่าศิลป์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า คิน อังอุปโลกุลประธานสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือสสทวทพร้อมคณะกรรมการในฐานะผู้จัดงานเฝ้ารับเสด็จณห้องแกรนด์บอลรูมโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพ ในโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผ้าไทยบริเวณฟอยเออร์ซึ่งจัดแสดง ได้แก่ส่วนที่หนึ่งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระราชกรณียกิจอันเกี่ยวเนื่องกับผ้าไทยส่วนที่สามภาพ เก้าสิบ ต้นแบบผ้าไทยพร้อมข้อคิดและแรงบันดาลใจในการมีส่วนร่วมส่งเสริมและสนับสนุนผ้าไทยทั้งนี้สหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย ใน ถามจัดงานกาล่าดินเนอร์สยามพัสตราภูษาสง่าศิลป์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า ภายใต้แนวคิดไทยนิยมเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อ บาทสมเด็จพระบรมชนกาเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพัฒนาส่งเสริมงานหัตถศิลป์ไทยซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทยให้แพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยนำเสนออัตลักษณ์ผ้าทอท้องถิ่นเช่นผ้าฝ้ายผ้าไหมไทยมรดก มทั้งเพื่อสร้างแรงบันดาลใจความภาคภูมิในอัตลักษณ์และการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย